รู้ไหมคะว่า Mercedes-Benz ในประเทศไทย ใครเป็นดีลเลอร์เจ้าแรกที่นำเข้ามา เรากำลังพูดถึงกลุ่มธนบุรีค่ะ กลุ่มธนบุรีคือดีลเลอร์หลักที่อยู่กับแบรนด์ Mercedes-Benz มาอย่างยาวนานเกือบ 80 ปีแล้วค่ะ ในปีพศ 2492 คุณเล็กมองเห็นโอกาสในการพัฒนาธุรกิจยานยนต์ในประเทศไทย จึงเริ่มต้นขยายธุรกิจจากการนำเข้าสินค้าทั่วไป สู่การเป็นตัวแทนจำหน่ายยานยนต์อย่างเต็มรูปแบบ จึงเริ่มติดต่อโดยตรงกับทางบริษัท Daimler-Benz AG ประเทศเยอรมนี และหลังจากการเจรจาสำเร็จไปได้ร่วมปีนะคะ ทาง Mercedes-Benz ค่ะ จึงได้ตัดสินใจแต่งตั้งให้ธนบุรีพาณิชย์เป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย แต่คุณเล็กและคุณประภัยมองไปไกลกว่านั้น โดยเห็นว่าความต้องการรถยนต์ในประเทศไทยกำลังเพิ่มขึ้น จึงเป็นที่มาของการก่อตั้งบริษัทธนบุรีประกอบรถยนต์จำกัดขึ้นในปีพศ 2503 จนถึงปีพศ 2567 ที่ผ่านมา ได้ประกอบ Mercedes-Benz ไปแล้วมากกว่า 200,000 คัน นอกจากนี้ยังมีการปรับตัวตลอดเวลาค่ะ เห็นได้จากการลงทุนในโรงงานประกอบแบตเตอรี่ TESM เพื่อประกอบแบตเตอรี่และติดตั้งให้กับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เป็น1ใน 7 โรงงานทั่วโลกค่ะ ที่ได้รับเลือกให้เป็นฐานผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ของ Mercedes-Benz อีกด้วย เห็นไหมล่ะคะว่าระดับความเชื่อมั่นเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ